เผ่าของมาลี พอเด็กคนไหนอายุครบ10 ปี ก็จะต้องเข้าพิธีกรรม เพื่อหาสัตว์ที่จะมาเป็นพ่อบุญธรรม
ถ้าสัตว์ตัวไหนยอมรับเราเป็นลูก ก็จะมอบพลังให้ และทำให้เราแปลงร่าง และใช้พลังแบบสัตว์ป่าตัวนั้นได้
เพราะอย่าง